สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันชิสาธนาบุญสิริวรโชติ นักศึกษา ปวส ปี สอง สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์พนารายยอดรัก และอาจารย์รัตยพรจันชู วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง ความแตกต่างระหว่างธุรกิจ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นซุกี้นะคะ ภายใต้แบรนด์ซุกี้ตี๋น้อย แล้วก็ชาบูชินะคะ ซุกี้ตี๋น้อยนะคะ ถือเป็นแบรนด์ร้านอาหารน้องใหม่ ที่อยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ สะท้อนได้จากผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ รายได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท กำไรอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ล้านบาท กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท กำไรอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เติบโตจากปีก่อนหน้านี้นะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของราคานะคะ ความแตกต่างระหว่างซุกี้ตี๋น้อยนะคะ มาจากราคาที่ใครๆก็จับต้องได้นะคะ เพื่อเจาะตลาดประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ เอ่อ รวมแล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ร้านชาบูชิก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ในเรื่องของเรามาดูในเรื่องของ พื้นที่นะคะ พื้นที่ ก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบนะคะ ซุกี้ตี๋น้อยก็จะอยู่ในรูปแบบ stand alone มีที่จอดรถจำนวนมากนะคะ มีการตกแต่งร้านนะคะ ได้เทียบเท่ากับร้านชาบูชิเลย แต่ร้านชาบูชิเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเช่าอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ส่วนในเรื่องของ Product นะคะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ของอาหารนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันซุกี้ตี๋น้อยเนี่ยก็จะเริ่มนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ใกล้เคียงกับ เอ่อ ร้าน เอ็ม เค ซุกี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเป็ดนะคะ หรือว่า เอ่อ อาราคาสนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมนะคะ เครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มาในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นก็ตี๋น้อยก็จะเพิ่มช่องทางสะสมแต้มนะคะ Top Fan นะคะ ใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ รับสิทธิ์ทานฟรีผ่านแอป เอฟ ดับเบิลยู ดี Max นะคะ แล้วก็มีบัตรสะสมแต้มนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆล่ะคะ ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่างสุกี้ตี๋น้อยกับชาบูชินะคะ ลองมาให้คะแนนกันดูนะคะว่า ถ้าเอ่อเพื่อนๆนะคะ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน ดิฉันนางสาวกันชิสาธนาบุญสิริวรโชติขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ